จริงจริงจริงแน่จริงเอาเรื่องจริงมาคุย ผู้นำมึงเนี่ยเขาไม่ได้สอนความฉลาดให้พวกมึงถ้าสอนความฉลาดให้พวกมึงเนี่ยพวกมึงคงไม่โง่ดักดานอยู่อย่างนี้หรอกว่าของเขาของเรามึงไม่รู้เลยเหรอแถวบ้าน
เจ็บบ่นะ เจ็บบ่เมน เจ็บบ่ เจอเจเอเข้าไปเป็นจังใดนะ หูพึ่งหูพองเนี่ยบ่นะ พอจะได้กระตุ้นเซลล์ สมองจักหน่อยนะบ่ พอจะตื่นได้ละตินะบัดนี้ <laughs> เจ็บคักบ่นะ <laughs> อย่าให้เจ้เราได้จับไม้เด้อนะ ถ้าเจ้เราจับไม้ยามใดนี่เอาบ่ลงได้นะ <laughs> แล้วอย่างหนึ่งอย่าไปยืนต่อหน้าเจ้เขาเด้อเวลาเจ้เขาจับไม้นะ <laughs> คอมเมนต์นี่จักไปยุ่ใส่เลยเนาะนะ หายกันไปหมดเลยนะ จาก คลิปเมื่อวานเนาะที่พากันไปนี่นะ ที่ไปเฮฮาจับ พวก ไม้ค้อนจับพวก ไม้ไผ่เนาะ พากันไปเลื่อหวดน้ำ พอเห็นเจ้มานพากันหดตดหายหนีไปใส่เบิดนะ บอกแล้วอย่าซ่านะ เจอคนซ่ากับนี่หายเขากิบเมฆกันเบิดนะ <laughs> เก่งหลายเจเอตบมือสมเสยนะ เก่งเก่งนี่แหละเขาว่าคนแท้นะ คนจริง อยากเจอเพลงบอกสักเพลงหนึ่ง เออนะ นี่แหละนะ เจอเข้าไปเจ็บฮอตตับไตไส้พุงปุ่นนะ นะ คนเฮาเว้ากันดีๆบ่มักนะเจอคนจริงเข้าไปถึงกับว่าไล่ กลับเข้าไปซุม เจอมามนุษย์ถ้ำมันก็บ่แม่นเด้ล่ะนะ กลับเข้าไปในลืบในมุมอัน ข้อศอกเฮือน <laughs> บ่เห็นหน้าจักโตเลยเนาะนะ ซี้แหละนะ เจเอปราบเลียดเนาะคู่ปรับ คู่ปรับนี่แหละเจอคู่ปรับของแท้นะ เจอเข้าไปนะ ถึงขั้นที่ว่า บ่กล้าโผล่หน้าออกมาเลยเนาะนะ ฮึ บ่เห็นคอมเมนต์จักโตเลยนะ จักไปใส่บ่ฮู้มันแตกต่างกันซะเหลือเกินเมื่อวานกับมื้อนี้ <laughs> เชื่อว่าเมนมันได้ฟังนะ เมนต้องดิ้นคักๆ เมนต้องดิ้นแท้ๆนะ คงจะแบบว่าเฮ็ดให้เมนหลายตัวบ่พอใจแท้ๆนะนะ เขาจะเอาไปตีข่าวว่าไทยอยากได้สงครามอีกนะ ข้อยเห็นแล้วแหละนะ มีคนเอาไปยืนชูป้ายนะ แล้วก็พร้อมเอารูปที่อันชาวบ้านหั้นนะ ทางฝั่งไทยที่อยู่ในแถวสระแก้วที่เขาไปซ่อยกับเจ๊เอกับหลายๆคนที่ลงไปซ่อยทหาร มีแล้วเมนมันเอาไปตีข่าวนะ ว่าไทยอยากได้อันการปะทะพุ้นนะ <laughs> แต่เขาบ่เบิ่งว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาเป็นคนเริ่มก่อนนะ อ่า เมนเป็นคนเริ่มก่อนในเรื่องนี้นะ พากันรวมโตกันเฮ็ดคือขนาดนะ จูงแขนลูกนะ จูงแขนผู้เฒ่า เด็กน้อย พากันแห่กันมานะ เอาไปรื้อลวดหนามออก ซี้แหละนะ ผู้นำบ่สอนเด้ ผู้นำบ่เสนอการพัฒนาเด้นะ ผู้นำบ่ใส่ใจเรื่องการศึกษาให้กับประชาชนเด้นะ ເລີຍບໍ່ຮູ້ຊ້ຳນະ. ແຕ່ກໍວ່າໄດ້ນະ ນະ ເຫັນເລື່ອງນີ້ແລ້ວກໍມັນກໍ <laughs> ເຈ້ເອລາວໄດ້ໃຈອີ່ຫຼີເດ້ນະ ຄົນຈິງຄົນແທ້ນະ ຄົນຂອງແທ້ນະ. ເອົາໃຈສາວລາວໄປເຕັມໆເລີຍ ເຈ້ເອເອີຍນະ ເຈົ້ານະ ເປັນຕາແພງອີ່ຫຼີນະ. <laughs> ຖ້າບໍ່ເອົາຄົນຈິງມາປາບ ເໝນມັນກໍບໍ່ຢ້ານນະ. ຖ້າເຈີຄົນຈິງໄປເຫັນບໍ່ ເໝນມັນໜີຊຸກຫົວຊຸນໄປນະ ບໍ່ເຫັນຈັກໂຕນະ ບໍ່ເກັ່ງຄືເມື່ອວານນະ ບໍ່ເກັ່ງທີ່ຈະມາຢືນປັກຫຼັກເຮໂຮຮ້ອງກັນນະ. ເປັນຈັ່ງໃດນະ ຂະໜາດນີ້ເຈ້ເຂົາຄົນດຽວນີ້ນະ ຈັບໄມໃສ່ບາດດຽວໜຶ່ງ ໜີຕະເພີດຕະເພີ ບໍ່ເຫັນຈັກໂຕນະ. ຕໍ່ໃຫ້ມາຈັກຄົນເຈ້ກໍບໍ່ຢ້ານເດີນະ ລຸ້ນເຈ້ນີ້ແລ້ວນະ ເຈ້ສູ້ເຕັມທີ່ນະ. <laughs> ເຈ້ລະຄົນຈິງໄດ໋ນະ. ຢາກເຈີບໍ່? ຢາກເຈີເຈ້ບໍ່? ໄປລວມໂຕໄປຫາເຈ້ ເຈ້ພັກບາດດຽວນີ້ເໝນລົ້ມເປັນກອງພຸ້ນໄດ໋ຫັ້ນ ຊິບອກໃຫ້ເດີ. <laughs> ເອີ ນະ ໄດ້ຍິນແລ້ວກະເຈັບປີດເຂົ້າໄປເດ້ເນາະ ນະ. ຊີ້ແຫຼະນະ ເປັນຄືເຈ້ເຂົາວ່າເດ້ນະ ບຸກລຸກພື້ນທີ່ເຂົາກ່ອນນະ ກໍ່ກວນກ່ອນ ผู้นำบ่มีปัญญาเลยใช้ประชาชนนั้นมาเป็นโล่กำบังแทนนะ ประชาชนกะบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยัง ขนาดการศึกษายังไปเฮียนอยู่ฝั่งไทยนะ พอเฮียนอยู่ฝั่งไทยนะ สลาดขึ้นหน่อยหนึ่ง ใบ้ล่าไทยซะบัดเดนะ ใบ้เป็นภาษาไทยพุ่นเด้ นี่นะ ແລ້ວຊູซ่า ເປັນຈັ່ງໃດນະ ຖ້າຍັງຊ້າຕໍ່ໄປນະ เจอนะ ນີ້ຂ້ອຍຍັງຢາກເຫັນວ່າ ຖ້າເກີດວ່າເຂົາອອກມາເທື່ອນີ້ອີກເທື່ອໜຶ່ງນະ ເຊື່ອວ່າຕ້ອງເຈີລົດດູດສ້ວມໂລດບັດນີ້ນະ <laughs> ເອີ ນະ ລົດດູດສ້ວມຕ້ອງເຂົ້າ ຖ້າມີອີກຮອບໜ້ານະ ເອົາແບບວ່າລົ້ມທັງຢືນຢູ່ໝ່ອງນັ້ນໂລດນະ <laughs> ຈັກໜ້ອຍກະຊິວ່າຮ້ອງວ່າໄທຫັ້ນລັງແກຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ເບິ່ງເດີ້ນະ ເບິ່ງສະພາບເຂມເຮັດກ່ອນເດີ້ນະ ເຂມເປັນຄົນເຮັດກ່ອນ ໄປຮື້ລວດໜາມກ່ອນ ນີ້ການຮື້ລວດໜາມອອກຈາກເຂດແດນມັນຜິດ ມັນເປັນທີ່ບຸກລຸກນະ ບໍ່ແມ່ນຜິດຂໍ້ຕົກລົງດອກ ເພາະວ່າເຂົາກະບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດສົນທິສັນຍາຕົກລົງວ່າກ່ອນເຂົາຈີອ່າເຮັດອ່າລວດໜາມຫັ້ນມາລວດ ຕັ້ງແຕ່ວ່າມັນເປັນພື້ນທີ່ຂອງປະເທດໄທ ໄທສາມາດເອົາລວດໜາມມາປິດກັ້ນໄດ້ນະ ນະເຂດແດນຊາຍແດນຂອງປະເທດຂອງເຂົານະ พื้นที่ของเขานะ เขาสามารถเฮ็ดได้ แต่เขมรบ่พอใจ เขมรว่าเขมรอยู่มาโดน เขมรอยู่มาโดน แต่มันบ่แม่นของเขมร เขมรต้องฮู้อันนี้นะ การที่เขมรจะมารื้อลวดหนามออกนะ เขมรจะมาอ้างว่าของเขมรหั่น ต่อให้อยู่จักชาติกี่ปีร้อยปีก็ถ้ามันเป็นพื้นที่แผนที่ของประเทศไทย มันมีหมุดปักหลักหยัง มันก็คือของไทยจ้ะนะ เขมรจะดิ้นบ่ได้นะ